วันนี้เราจะมาแกะกล่องกัน พร้อมยัง หนึ่ง สอง สาม ว้าว อะไรเอ่ย มาแกะห่อกันดีกว่า ทีนี้เราลองมาหยิบกันดูด้วยมือแล้วกันนะครับ อะไรเอ่ย กล่องเกะกะจัง เอาไหม โอ้ รถอะไรเนี่ย ไหนดูเดินหน้าสิ ว้าว Lamborghini ซะด้วย ไหนดูซิด้านข้าง สวยแฮะ ทำไมล้อดำล่ะ โอ้ ข้างหลังก็สวย ซูมกันหน่อยดีกว่า Lamborghini ลัมโบจริงๆด้วย ลัมโบจริงๆด้วย เด็กๆคงอยากจะดูกันน่าดูเลยใช่ไหมฮะ ว่าของยี่ห้ออะไร สักครู่นะครับ หยิบดูกันเลยดีกว่าไหม ขออนุญาตนะครับ มาจอเลต Lamborghini รู้สึกจะเป็นท่านอาจารย์กัญญารัตน์สิริขวงให้มันเนี่ย ขอบคุณมากเลยท่านอาจารย์กัญญารัตน์สิริขวง หรือสิริม่วงน่าจะไม่ได้สิริขวงเนาะ ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก ตัวรีวิวนะครับ Lamborghini อันนี้มาจากญี่ปุ่นนะ มาจากญี่ปุ่น ขอบคุณมาก แต่รู้ไหมว่าญี่ปุ่นซื้อจากที่ไหนพามพามอย่าตกใจ Made in Thailand นะจ๊ะ อันเนี้ยมาจากญี่ปุ่นนะ คันนี้มาจากญี่ปุ่นนะ แต่ญี่ปุ่นนี่ซื้อจากประเทศไทยไปนะ เออ อย่าตกใจนะ เพราะฉะนั้นของ Made in Thailand ไม่ใช่ห่วยนะจ๊ะ โอเคนะครับ สวัสดี เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ไปเลยเหรอ ดูข้างในก่อนไหม เออ สวยเนาะ ถูๆ สวยดี เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง แป๊บนะฮะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งใจเย็นใจเย็น แป๊บหนึ่ง วางบนมือได้ไหมล่ะ ได้เนาะ โอเค สวยเนาะ บนมือก็มีข้อดีคือเลื่อนได้ ของเจ้าอื่นเขาจะมีเครื่องมือนะครับ ของเราก็มีเครื่องและมือ เราสามารถซูมได้โดยอัตโนมือนะครับ มือเลื่อนออกไป ก็จะซูมไกลขึ้น ถูกไหมฮะ มือเลื่อนเข้ามาก็จะซูมใกล้ขึ้น โอเค ท่านใดจะหาซื้อลองหาซื้อดูนะฮะ มาสะสมเพื่อความเฟี้ยวในชีวิตนะฮะ มีลัมโบเป็นของตัวเองแล้วแต่ขับไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แต่สามารถเผาไปได้นะฮะ <laughs> ล้อเล่นเด้ออย่าคิดมากอย่าไปเผาสงสารเขานะครับ ก็แหลงกันสนุกสนุกนะครับผมทุกท่าน ขอบคุณท่านที่ส่งมาให้รีวิวนะครับ Lamborghini สวยเนาะยอมรับเลยว่าสวย โอเค กลับกล่องกันดีกว่า เฮ้ย กลับกล่องกัน อุ้ยหลุด ไม่เป็นไรไม่เป็นไร หยิบมาดูหน่อยสงสารเขา โอเคนะครับ โอเค สวยจริงๆ เอามาเล่นรางน่าจะดี แต่เดี๋ยวขออนุญาตหยิบมาดูก่อน จะบอกเลยว่าถ้าเป็นรถสไตล์นี้เล่นรางนะ ต้องทาน้ำมันกันถลอกเยอะมาก หัวก็ถลอก ข้างก็ถลอก ขอบก็ถลอก ก็คือได้มาขอบคุณเก็บไว้ดูเลยฮะ เพราะว่ากลัวจะถลอก ผมมีตัวอย่างถลอกไปหลายคันแล้ว อันนี้ Made in Thailand จริงเนี่ยให้ดูสิ กลับด้านเปล่า เห็นไหม Made in Thailand เออกลับด้าน โอเค เห็นไหมฮะ Made in Thailand แต่สวยนะ ถ้าทำเมืองนอกน่าจะหลายตังค์ทำเมืองไทยเลยถูกนะฮะ แต่สวยนะสวย งานที่สวยทีเดียว เก็บไว้ดูต่อไป สวัสดีครับ